รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการ DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายครับ เรามาพบกันแบบนี้ครับ ทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงทางช่อง Nation TV วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมอู @spin9 ครับ
อิง @inkheart ค่ะ
ตลอดรายการ DigiLife นะครับ คุณผู้ชมที่มี Twitter สามารถส่งมาพูดคุยกับพวกเราได้ผ่านทาง Twitter @digilifetv ครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้รายการของเราด้วยค่ะ ที่ facebook.com/digilifetv
ช่วงแรกของรายการนะครับ ไปดูกันว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับช่วง DigiLife Update ครับ
อัปเดตแรกนะคะ มาที่เรื่องราวของ Uber กันค่ะ ก็ต้องบอกว่าในชั่วโมงนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จัก Uber แน่นอนนะคะ เพราะว่าประเทศไทยค่ะมีแนวโน้มนะคะ ว่าผู้ใช้ Uber เนี่ยทั้งคนที่เป็นคนขับ Uber นะคะ กับผู้โดยสารมีแนวโน้มว่าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆใช
เขาโฆษณาเยอะมากเลยเนอะบอกว่ามีรายได้แน่นอนมาขับ
่
Uber อะไรอย่างนี้
คือจริงๆ อย่างเพื่อนอิงบางคนก็ไปขับ Uber กันนะ คือรายได้ก็ดีด้วย
นะ ตอนก็คือเอาแบบกับว่ามีช่วงเวลาว่างๆวันหนึ่งไม่กี่ชั่วโมงก็ไปขับ Uber ได้รายได้มาด้วย
ถูกต้องนะคะ แล้วจริงๆ เขาก็มีโปรโมชั่นดีๆ ออกมาตลอดเวลานะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะเขาก็มีการทดสอบระบบใหม่นะคะ
ฮะ
เพื่อที่จะให้ผู้ใช้งานที่เดินทางไปทางเดียวกันนะคะ ตอนนี้ใช้งานได้ประหยัดมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งระบบนี้นะคะก็มีชื่อว่า Smart Route นั่นเองนะคะ เป็นการทำงานร่วมกับระบบ Uber Pool นะคะ เอาจริงๆ ก็คล้ายๆ Carpool แหละ ก็คือให้ผู้ที่ต้องการโดยสารรถ Uber นะคะ ที่ใช้เส้นทางเดียวกันเนี่ยสามารถใช้รถคันเดียวกัน ซึ่งทางนี้ค่ะผู้โดยสารเนี่ยจะต้องไปรอในจุดที่รถวิ่งผ่านตามเวลาที่กำหนดทั้งนั้น
โอ้
คือจริงๆ คือบางหลายคนอาจจะเอ๊ะมันจะ random ไปหรือเปล่า แต่ว่าคือให้คิดว่าสมมติเรากำลังจะไปจุดหมายเดียวกับเพื่อน
ฮะ
อาจจะไป hang out กันอะไรอย่างงี้นะคะ ที่ร้านอาหารอย่างเงี้ยแล้วเวลาเดียวกันแล้วคือเราก็นัดรับให้เขาไปรับเพื่อนก่อนแล้วเราก็ไปรอในจุดที่รถจะวิ่งผ่านแล้วก็ขึ้นไปด้วยกันนะคะ ถือว่าสะดวกเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นการประหยัดค่าโดยสารมากกว่าการที่จะเรียกรถ Uber เนี่ยไปรับที่หน้าบ้านของคุณ
นี่อัปเดตต่อมานะครับเป็นระบบการนำทางอัจฉริยะนะครับแต่ว่าไม่ได้นำทางให้กับคนที่เดินทางทั่วๆไปหรือว่าคนที่ขับรถนะครับแต่ว่าเป็นการนำทางสำหรับผู้ที่ใช้งานจักรยานซึ่งแน่นอนว่าคนที่ขี่จักรยานเนี่ยก็จะไม่ค่อยมี navigator เนาะ เพราะว่ามันซ้อนไม่ได้ใช่ไหมฮะ
จริงค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอจะใช้ระบบ navigator ที่มันเป็นหน้าจอโทรศัพท์มือถือ หรือว่าอุปกรณ์บางอย่างอย่างเช่น Garmin ที่ออกมาบางตัวเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังเป็นหน้าจออยู่เหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันเพราะว่าขี่จักรยานต้องใช้สมาธิเยอะมากใช้สายตาเยอะ
ใช่คือแบบพลาดนิดเดียวนี่แบบ
เราต้องไปดูอีกนะฮะว่าเอ๊ะแยกข้างหน้าเนี่ยต้องวิ่งทางไหนเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวายังไงก็คงจะวุ่นวายน่าดูนะครับต้องมาเจอตัวนี้ครับอุปกรณ์ที่ชื่อว่า
ค่ะ
smarthalo ตัวนี้เนี่ยจะต้องทำงานร่วมกับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับโดยที่จะต้องตั้งในโทรศัพท์มือถือก่อนว่าเราต้องการที่จะเดินทางไปที่ไหนให้มันนำทางไปที่ไหน
อืม
ส่วนตัวอุปกรณ์ smarthalo เนี่ยจะต้องเอามาติดกับตัวแฮนด์จักรยาน
ค่ะ
ติดไว้ข้างหน้าเรานี่แหละฮะ
ก็คือที่จับที่เรามือที่จับอ่ะ
พอติดไว้เนี่ยนะครับมันก็จะคล้ายๆว่าเป็นอุปกรณ์กลมๆที่มีไฟ LED อยู่รอบๆมันทำงานร่วมกับโทรศัพท์มือถือครับแล้วก็บอกได้ว่าแยกต่อไปเนี่ยจะต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ค่ะ โอ้โฮ
ทีนี้พอจะเลี้ยวขวาเนี่ยสมมตินะครับก็จะเป็นไฟ ฝั่งขวาติดขึ้นมาเป็นสีเขียวๆ
ค่ะ ค่ะ
คนขี่จักรยานก็รู้เลยว่าถ้าไฟเขียวด้านนี้ติดก็แปลว่าแยกเนี่ยเลี้ยวขวานะ
อา
ถ้าเกิดไม่มีไฟก็คือให้ตรงไปถ้าเกิดแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวารวมถึงว่าถ้าเกิดสมมติโทรศัพท์เราเนี่ยเกิดมีสายเรียกเข้า
ค่ะ
ตัว smarthalo ก็จะกระพริบบอกเราด้วย นี่ก็จะปลอดภัยมากขึ้นคือไม่เสียสมาธิแล้วก็ไม่ต้องแบบก้มดูจอบ่อยๆขี่ไปก็ไม่หลงทางด้วย
อืม ค่ะ อืมอันนี้ดีมาก ค่ะ
อุปกรณ์ตัวนี้นะครับกำลังระดมทุนอยู่ในโปรเจกต์ของ Kickstarter ในราคาที่จะขายนะครับขายจริงเนี่ย149เหรียญสหรัฐหรือประมาณเกือบ 5,000 บาทตอนนี้บาทต่อดอลลาร์ค่อนข้างแพง
แอบแพงอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดใครไปร่วมระดมทุนตอนนี้เนี่ยเขาจะขายเพียงตัวละ99เหรียญหรือ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นก็สามารถไปร่วมระดมทุนได้ในชื่อโปรเจกต์
อืม
smarthalo
ค่ะอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบขี่จักรยานแล้วแบบว่าแบบขี่ไปไกลๆหรืออะไรงี้นะคะอันนี้ก็ปลอดภัยกว่าแน่นอนนะคะมาถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องของ
นี่
power bank คือเชื่อว่าทุกวันเนี้ยทุกคนพก power bank พี่อู๋พกไหม
ก็พกนะเพราะว่าบางวันเนี่ยแบตหมดเร็วมาก
แบตหมดเร็วมากนะคะแต่ว่าคุณผู้ชายบางคนเนี่ยจะมีปัญหามากเลยในการพก
ครับ
power bank เพราะว่ามันแบบมันก็ใหญ่เทอะทะแล้วบางรุ่นแบบว่ามันออกแบบมาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะอะไรอย่างงี้ก็มีเนาะค่ะตอนนี้นะคะมันมี
ฮะ
power bank แบบใหม่ที่เป็นกระเป๋าสตางค์
นี่
คือเป็นรูปกระเป๋าสตางค์เป็นกระเป๋าสตางค์หนังสวยๆเลยแล้วก็คือแบบว่ามีขนาดบางมากนะคะซึ่งมีชื่อว่า Firebox นั่นเองเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะที่เป็นแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนที่เป็น gadget ที่อิงว่าเหมาะกับผู้ชายมากๆเพราะว่ามันเป็นหนังที่ทำจาก Saffiano คือเป็นหนังอย่างดีเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่นะคะที่มีความจุถึง 3,000 มิลลิแอม
อืม
คือ 3,000 นี่ก็คือชาร์จได้หลายครั้งอยู่นะ
ครับ
แล้วก็ซ่อนอยู่ในกระเป๋าเนี่ยอย่างแนบเนียนคือคุณใช้กระเป๋าตังเนี้ยคือคุณแบบคนอื่นดูไม่รู้เลยว่านี่คือ power bank อะ
นี่
แล้วกระเป๋าตังนี้นะคะก็มีสาย micro USB สำหรับชาร์จแบตให้สมาร์ทโฟนทุกรุ่นทุกแบรนด์
นี่
นี่ขอย้ำเลยนะคะว่าทุกรุ่นทุกแบรนด์จริงๆนะคะแล้วก็เป็นกระเป๋าสตางค์ที่แบบเห็นแล้วน่าใช้มากอะพี่อู๋ว่าพี่อู๋เห็นแล้วพี่อู๋ต้องชอบ
นี่
เหมาะกับผู้ชายมากๆเลยนะคะใครสนใจเนี่ยก็แนะนำเลยเพราะว่าจริงๆก็ถือว่าราคา อาจจะสูงแต่ก็ไม่สูงมากเกินไปนะคะ ประมาณ 4,000 บาทตอนนี้
นี่
สูงไหม
ก็
ก็สูงนะ
ใช้ได้อยู่แต่ก็ยังถูกกว่ากระเป๋าหนังหลายๆแบรนด์ที่เราใช้กันอยู่
หลายๆแบรนด์ใช่แล้วนะคะ
ฮะ
ก็คือใช้แล้วดูดีดูเท่ด้วยนะคะ ใครสนใจก็สามารถหาข้อมูลได้เลยนะคะ กับ Firebox ค่ะ
นี่คือ DigiLife Update นะครับแต่ว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกครับผมเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่มานะครับไปเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งมีการเปิดแคมเปญใหม่น้องอิง
ค่ะ อืมค่ะ
เป็นแคมเปญที่ชื่อว่า Digital Life Digital University
โอ้โห ชื่อนี่เหมาะกับรายการเรามาก
นะเรากับว่าเหมือนกับทำเพื่อรายการเรา
ๆถูกต้องนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่ายุคนี้เป็นยุคของ digital lifestyle แล้ว
จริงค่ะ
ทุกๆคนเนี่ยพก smart device กันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยเองก็ต้องปรับตัว
ค่ะ
แน่นอนว่าจะเรียนจะสอนเหมือนเดิมเนี่ยก็คงไม่ได้แล้วเพราะว่านักเรียนเนี่ยทุกคนเดี๋ยวนี้มีแท็บเล็ตมีสมาร์ทโฟนเขาก็
แล้วทุกคนพกติดตัวไปตลอดเวลาด้วย
ต้องเอาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยของนักเรียนนักศึกษารวมถึงอาจารย์ด้วยเนี่ยเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เขาเลยปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ทั้งมหาลัยเลยครับทั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือว่ามช.ที่เรารู้จักเนี่ยให้เป็นภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบจะเป็นยังไงนะไปติดตามในช่วง
อืม ค่ะ
DigiLife Report ครับ คุณผู้ชมครับ DigiLife Report วันนี้ครับผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับรายการ DigiLife ของเราครับได้รับเกียรติจากมช.นะครับให้มาเปิดโครงการ Digital Life Digital University ครับปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับให้กลายเป็นมหาวิทยาลัยที่เข้ากับยุคสมัยของ digital lifestyle อย่างเต็มรูปแบบครับด้วยวิสัยทัศน์ของท่านอธิการบดีคนปัจจุบันของมช.นะครับอย่างที่คุณผู้ชมทราบดีนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทุกๆคนนะครับก็ต่างก็พก Smart Device รวมถึงนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาเรียนที่นี่ด้วยนะครับแน่นอนว่าตัวมหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนอย่างมากเลยทีเดียว ปัจจุบันนี้นะครับมช.เนี่ยมี Wi-Fi นะครับทั่วมหาวิทยาลัยถึง 2,700 จุดครับทำให้นักศึกษาสามารถเข้าสู่อินเทอร์เน็ตนะครับเข้าไปหาข้อมูลที่ไหนก็ได้ด้วยอุปกรณ์อะไรก็ได้ นอกจากนี้นะครับยังมีการเปิดตัวในส่วนของ Smart Classroom และก็มีระบบต่างๆนะครับที่รองรับกับการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นำร่อง Digital University เต็มรูปแบบ โชว์ศักยภาพเปลี่ยนสถาบันรองรับยุคดิจิทัล เพื่อให้ชุมชนทั้งนักศึกษา บุคลากร และคณาจารย์สามารถเข้าถึง และใช้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกที่ทุกเวลาและทุกอุปกรณ์ รองรับการใช้งานมากถึง 50,000 คน ด้วยเงินลงทุนทั้งระบบกว่า 100 ล้านบาท พัฒนาระบบเครือข่ายไร้สาย 2,700 จุด พัฒนาระบบสารสนเทศสำหรับผู้บริหาร Business Intelligence Smart Learning และ Smart Classroom องค์ประกอบของ Digital University ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่รวบรวมเอาเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ประกอบไปด้วย 1. การติดตั้งโครงข่ายอินเทอร์เน็ตไร้สายทั่วมหาวิทยาลัยกว่า 2,700 จุด พร้อมบริการแอปพลิเคชัน CMU Mobile เข้าถึงข้อมูลข่าวสารและบริการต่างๆ ของมหาวิทยาลัย รวมทุกอย่างเอาไว้ในมือ รองรับทั้ง iOS และ Android 2. ระบบสารสนเทศเพื่อผู้บริหาร CMU EIS หรือ Executive Information System จากฐานข้อมูลของ CMU MIS และ FIS เพื่อให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยสามารถใช้เพื่อวางแผนตัดสินใจงานสำคัญต่างๆ รวมถึงคาดการณ์แนวโน้มที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ 3. การเปิดศูนย์คอมพิวเตอร์กลางของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือ ITSC Corner ศูนย์การเรียนรู้ด้วย IT จำนวน 47 ศูนย์ ประกอบด้วยคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูงที่ให้นักศึกษาสามารถเข้ามาใช้งานได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุด เปิดให้บริการถึงเที่ยงคืน มีพื้นที่สำหรับประชุมงานกลุ่ม พูดคุย พักผ่อน และพื้นที่ออกกำลังกายที่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ไปได้พร้อมๆกัน มีสิ่งแวดล้อมที่ออกแบบมาให้ตอบสนองกับนักศึกษา และสามารถส่งเสริมการเรียนการสอนที่มีการใช้ ICT ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. โครงการ Smart Learning และ Smart Classroom แหล่งความรู้ออนไลน์รูปแบบใหม่ผ่านทางเว็บไซต์ www.cmuqajaan.cmu.ac.th จัดการเรียนการสอนโดยอาศัยเทคโนโลยีที่คำนึงถึงการเรียนรู้แนวใหม่ ให้ผู้เรียนสามารถสืบค้นและทบทวนบทเรียนด้วยตัวเองได้ทุกที่ทุกเวลาและทุกอุปกรณ์ ส่วนทางผู้สอนเองก็สามารถสร้างสื่อการสอนได้อย่างง่ายในรูปแบบ Streaming Media ที่รองรับกันอย่างเต็มระบบ 5. โครงการ IT for English มุ่งเน้นการเรียนภาษาอังกฤษของนักศึกษา โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาท เช่นการฝึกออกเสียงภาษาอังกฤษ โดยมีระบบเปรียบเทียบเสียงและสำเนียงจากเจ้าของภาษา บทเรียนแบบ Interactive และส่งเสริมการใช้ตำราเรียนภาษาอังกฤษ เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนให้แก่นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 6. จัดตั้งศูนย์สอบทักษะคอมพิวเตอร์ ด้วยระบบการสอบออนไลน์ตามมาตรฐาน ICDL พร้อมอบรมทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์ให้กับบุคลากรและนักศึกษา 7. ซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ การเรียนการสอนและงานวิจัยภายในมหาวิทยาลัย ที่ได้รับความร่วมมือจากบริษัท Microsoft และ Autodesk
ในเรื่องการเรียนการสอนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราเป็นยุคในศตวรรษที่ 21 เนี่ยคงเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเป็นยุคของการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 แล้วเนี่ย ทักษะทางด้านไอทีก็เป็นทักษะ1ใน 3 ที่คณาจารย์รวมทั้งนักเรียนจะต้องมีความสามารถด้านนี้อยู่แล้วครับอันคือเหตุผลของมหาลัยที่นำเอาเรื่องนี้มาใช้ในการพัฒนาเพื่อให้ความรู้ในด้านนี้แก่คณาจารย์ก็ดีแก่นักศึกษาก็ดีแก่การวิจัยก็ดีได้ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วแล้วก็ทัดเทียมกับต่างประเทศนะครับ
โอ้โห เมื่อกี้ดูแล้วสุดยอดไปเลยนะคะ พี่อู๋รู้สึกเสียดายทำไมตอนที่พวกเราเรียนกันอยู่ถึงไม่มีเทคโนโลยีอะไรแบบนี้เลย
เนาะรู้สึกว่าดูแล้วโอ้โหเด็กสมัยนี้สบายจังเลย
ใช่แล้วนะคะ
มาถึงมีอุปกรณ์มีเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยช่วยเหลือเยอะแยะมากมาย
ถูกต้องนะคะ คือเรียกได้ว่าเราเรียนได้แบบสะดวกสบายยิ่งขึ้นมากๆเลยนะคะ
ครับผมนี่คือ DigiLife Report นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับแล้วกลับมาช่วงหน้าของรายการครับ กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับช่วงนี้เรามี gadget ใหม่ๆนะครับมานำเสนอกันในช่วง DigiLife Gadget ครับ ก็ในเดือนนี้นะครับมี gadget ใหม่อีกแล้วจากทาง
ค่ะ
ASUS นะครับก็แน่นอนว่าเขามีชื่อเสียงมาจากโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Android ในชื่อรุ่น ZenFone มาก่อน
ถูกต้อง
ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดตัวแท็บเล็ตแล้วนะครับในชื่อรุ่น ZenPad แล้วก็ไม่ได้เปิดรุ่นเดียวด้วยนะครับเปิด ZenPad ทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันพร้อมกันเลยแต่วันนี้เราเอามาให้ดู
นี่
1 รุ่นก่อน
นี่ค่ะ
นี่นะครับอยู่ในมือน้องอิงนะครับตัวนี้คือ ASUS ZenPad 7.0 นี่คือชื่อรุ่นของมัน
ค่ะ
จุดเด่นของมันเนี่ยแน่นอนว่าอยู่ในภายใต้แบรนด์ ASUS แล้วก็อยู่ในตระกูล Zen เนี่ยนะครับก็คือสเปคจัดเต็มแล้วก็ใส่พลัง CPU Intel มาให้
อืม
ในราคาย่อมเยา
ค่ะ
แน่นอนว่าความคุ้มค่าต่างๆเนี่ยไม่แพ้ตัว ZenFone เลยล่ะ
ใช่คือจะบอกว่าแค่ถือก็รู้สึกว่าแบบขนาดมันพอดีมือมากๆอยู่มันแบบว่าแบบ ถือถนัดแล้วก็น้ำหนักเบามากๆด้วยนะคะ
ครับผมไซส์ตัวนี้เนี่ยที่ถืออยู่ด้วยความที่มันถนัดมือเนี่ยเพราะว่ามันเป็นขนาด 7 นิ้ว มันจะถือด้วยมือเดียวเนี่ยกำลังพอดีพอดีเลยถ้าเกิดใครใช้แท็บเล็ตเนี่ยก็จะชอบไซส์นี้อย่างมาก
อืม ค่ะ
มันคือไซส์แบบ iPad mini นั่นแหละ ถ้าเกิดจะให้มองให้เห็นภาพนะฮะเวลาอยู่ในมือไม่ว่าจะเป็นมือผู้ชายมือผู้หญิงเนี่ยก็จะดูน่าใช้งานไปหมด
อืมค่ะ จริงค่ะ
แน่นอนว่าพอใส่สเปคมานะครับบอกว่าใช้ CPU Intel เนี่ยให้ใช้งานได้อย่าง flexible มากๆ ก็จะต้องใส่ซิมการ์ดได้ เพราะว่าจะต้องแบบมีอินเทอร์เน็ตในตัวได้ใช่ไหมฮะก็ตัวนี้ก็มีช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในรุ่นของ ZenPad 7.0 เนี่ยใช้ CPU Intel Atom 1.2 GHz 64 บิตนะครับ
อือหือ
ความจุของตัวเครื่องเนี่ย 16 GB นะครับ มีแรมให้2 GB มีกล้องทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง กล้องหลังก็มี
โอ้โฮชอบเลยทีนี้
นี่นะครับ กล้องหลังเนี่ย 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 2 ล้านพิกเซล แล้วก็นอกจากใส่ซิมการ์ดได้แล้วยังสามารถเติม memory ได้ด้วย เพราะว่าตัวเครื่องให้มา
ค่ะ
16 กิกอาจจะไม่พอ
ไม่พอแน่ๆค่ะ
ใส่ micro SD card เพิ่มได้อีกถึงสูงสุดอีก 64 กิกนะครับ
ค่ะ
ระบบปฏิบัติการเป็น Android 5.0 Lollipop
อืม
ดูสเปคขนาดนี้ถือแล้วรู้สึกว่า
สเปก โหดมาก
มันเข้ามือพอดี อยากให้ดูด้านหลังนิดนึงด้วยวัสดุด้านหลังเนี่ย คือมันมีดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยงาม นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดให้เดาราคากันแบบลอยๆเลยนะน่าจะประมาณ10,000 แต่ถ้าเกิด
อืม
ตัวที่ฟังสเปคจากตรงนี้แล้วบอกว่าเพิ่มความคุ้มค่าอย่าง ASUS ZenPad เข้าไปนะครับ ตัวที่น้องอิงถืออยู่ตัวเนี้ย5,990บาท
จริงเหรอคะ
ใส่ซิมการ์ดได้เล่นได้ทุกอย่าง
โอ้โฮคือมันดูดีมากนะคะคือข้างหลังเนี่ยวัสดุตรงเนี้ยก็โอ้โฮแบบดูพรีเมียมมากๆอะ
ทีนี้เนี่ยจะให้ดูว่าวัสดุข้างหลังเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ของมันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนสีขาวตรงนี้นะครับ ที่ดูเหมือนกับเป็นฝาหลังเนี่ยสามารถถอดได้ จะบอกว่าอ้าวก็ถอดมาเจอกับช่องเสียบซิมการ์ดกับ
เสียบ
SD card อยู่แล้วไงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ถอดได้เฉยๆ เพราะว่ามันเป็นแท็บเล็ตตัวแรกที่สามารถ customize ได้อย่างเต็มรูปแบบ
อืม Customize ก็คือหมายความว่าเราสามารถเปลี่ยน
เพราะว่า เปลี่ยนฝาหลัง จะไปใช้สีอื่นก็ได้ นอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าตัวนอกจาก ZenCase ที่เอาเป็นฝาหลังสีต่างๆมาใส่นะครับเขายังมีลูกเล่นอื่นๆอีก นี่เดี๋ยวหยิบให้ดู
ได้เลยมา
นะครับ มีอย่างเช่นอันนี้เรียกว่า
เราจะ
Power Case
ค่ะ
ก็คือเนี่ยครับลักษณะเหมือนกับเป็นฝาหลังที่จะมาเปลี่ยน ดูเผินๆเหมือนกันเลยเนาะ
เหมือนกันเลยค่ะ
แต่ว่าตัวสีดำที่น้องอิงถืออยู่เนี่ยเป็น power case ก็คือมันจะมีแบตเตอรี่ในตัว สังเกตว่ามันจะหนาขึ้นนิดนึง
อ๋อ มันหนาขึ้นแค่นิดแบบนิดเดียวจริงๆนะคะ
นิดเดียวเองแต่ว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานขึ้นเพราะว่า
อืมน้ำหนักเบาด้วย
เสมือนเป็นแบตเตอรี่อีกก้อนหนึ่ง
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งที่อยากนำเสนอมากก็คือเขาเรียกว่า ASUS Audio Case
Audio คือลำโพงเหรอคะ
เป็นลำโพงสำหรับคนที่เรียกว่าชอบดู YouTube ชอบดูหนังผ่านทางแท็บเล็ตอันนี้คือน่าจะถูกใจหลายคนเลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยซื้อแท็บเล็ตมาไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยนะ
อา ดูหนังอย่างเดียว
ผมไปถามเนี่ยหลายๆคนนะครับบอกว่าซื้อแท็บเล็ตมาเนี่ยดูหนังทั้งวัน
ใช่ ดูซีรีส์
เว็บยังไม่เข้าเลยคือดู YouTube บ้าง
พี่ถามหนูมาเปล่าเนี่ย
ดูซีรีส์
<chuckles> ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเวลามันดูหนังเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราตั้งไว้บนโต๊ะอะไรเงี้ยนะฮะก็ต้องไปหาขาตั้งอะไรมาแล้วก็ลำโพงที่ติดมาก็อาจจะไม่ดังมากนะครับตัวนี้เนี่ย
อืม
ASUS ก็แก้ไขปัญหาด้วยการขายเคสแยกต่างหาก
ค่ะ
ชื่อเป็น Audio Case ตัวนี้นี่หยิบให้ดู
อืม ก็คือเราแบบไม่จำเป็นต้องไปเปิดบลูทูธต่อกับลำโพงอะไรให้วุ่นวายอีกแล้ว แค่เสียบอันนี้เข้าไปใช่ไหมคะ
ใช่ นะครับตัวนี้ก็เป็นลักษณะของฝาหลังที่เอามาเปลี่ยนเหมือนกันถ้าเกิดสังเกตดู
ค่ะ
นะครับก็คือเนี่ยมันจะเป็นฝาหลังตัวหนึ่งนี่แหละแต่ว่าเป็นฝาพับที่ติดมากับลำโพงอีกชิ้นหนึ่ง
อืม จะลองไหมพี่อู๋มา
ลองดูดีกว่า
ได้เลยค่ะ
นะครับ
มาสาธิตให้ดูหน่อย
วิธีการก็คือเนี่ยน้องอิงแกะฝาหลังไว้แล้วนะครับพอแกะฝาหลังเนี่ยตัวของ
ค่ะ
Audio Case เนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนฝาหลังเหมือนกัน
อืม
ก็คือแค่ติดเข้าไปนั่นแหละแต่มันจะมีตัวฝาพับที่เป็นลำโพงเนี่ยติดมาให้ด้วยนะครับวิธีการก็ง่ายๆก็คือก็ติดเหมือนกับติดฝาหลังปกติ
ค่ะ
ก็ค่อยๆกดเข้าไปอย่างนี้
โอ้โฮแค่นี้เองเหรอคะพี่อู๋
ใช่จริงๆมันไม่ใช่แค่ลำโพงนะเพราะว่าเวลาเราตั้งบนโต๊ะอ่ะมันเป็นขาตั้งสำหรับดูหนังอย่างนี้ได้เลยด้วยนี่แล้วลำโพงก็จะอยู่ข้างหน้าพอดีแบบเสียงออกได้เลยนะครับเดี๋ยวลองเปิดเพลงดีกว่านะครับเราจะเปิดจาก
ดูเลยดีกว่า อ๋อ ค่ะ เอาแบบเสียงแบบจัดเต็มนะคะ
YouTube มา นี่เดี๋ยวเราต้อง search เพลงใน YouTube นะครับ ยังไงล่ะ
โอ้โฮ
ดังมากดังสุดๆและจอสวยมากเวลาเปิดแบบเต็มจออย่างเงี้ยนะฮะดูหนังกันสนุก
ดังนะโอเคเลยอะ นี่พี่เปิดเพลงเพื่อนหนูนะเนี่ย <chuckles> โอ้โฮดังมาก
เป็นไง เนาะ
ค่ะดังมากดูดีค่ะ
ดูดีมากนะครับเรียกว่าใช้ดูหนังฟังเพลง entertainment เต็มที่เลย
อืม
นะ เดี๋ยวเราต้อง ปิดเสียงไปก่อนนะครับเพราะว่าจะดังเกินไป
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยนอกจากที่เป็นลำโพงแล้วนะครับเป็นแบตเตอรี่ในตัวด้วยนิดนึง
อืม
ก็คือใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นด้วย
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือพับมาเป็นไงครับ
ดูไฮโซ
ดูเหมือนเป็นกระเป๋าตังค์ผู้หญิงเลยอ่ะ
เหมือนเลยค่ะ เหมือนจริงๆแล้วดูดีด้วยนะคะอันนี้เข้ากับชุดอิงเลยให้อิงเลยแล้วกัน นะ
<laughs> ตัวนี้ก็ให้น้องอิงไปลองใช้ดูก่อนเลย
ค่ะ
นะครับนี่คือ ASUS ZenPad 7.0 แต่จริงๆแล้วทาง ASUS เนี่ยออกมาทั้งหมด 3 รุ่นนะครับคุณผู้ชมมีรุ่นท็อปสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยชอบสเปคตัวนี้เนี่ยอยากจะแบบอัดจัดเต็มเข้าไปก็จะมีตัวท็อปชื่อว่า
ค่ะ
ZenPad S 8.0 นะครับตัวนี้จะใหญ่กว่านิดนึงคือเป็นขนาด
อืม ค่ะ
8 นิ้ว แต่ว่า CPU เนี่ยจะแรงขึ้นเป็น 2.33 GHz 64 บิตเลย
อืม
แล้วก็มีความจุให้เลือกทั้งรุ่น 32 กิกแล้วก็ 64 กิกด้วยนะครับแรม
อืม
4 กิกะไบต์
ค่ะ
แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยแทนที่จะเป็นความละเอียด 2 ล้านพิกเซลก็จะเป็น
ค่ะ
5 ล้านพิกเซล
โอ้โฮชัดขึ้นเยอะเลย
คือทุกอย่างดูดีขึ้นแล้วก็ แน่นอนว่าพอเขาใส่เป็นรุ่นท็อปเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆต้องจัดเต็มนะครับเป็นแท็บเล็ต Android รุ่นแรกๆเลยที่ใช้หัวต่อแบบ USB -C
อืม
คือทันสมัยมากขึ้นสุดๆเลยนะครับตัวนี้จะขายอยู่ที่
ค่ะ
19,990 บาท
มันก็ยัง
สำหรับรุ่นท็อป
ก็ถือว่าไม่แพงอยู่ดีนะคะ
แล้วก็มี ZenPad 7.0 ตัวนี้นะครับ 5,990 แล้วก็ยังมีรุ่นย่อมเยาอีกก็คือ ZenPad 7.0 C
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยขายแค่ 4,490 เท่านั้น
โอ้โฮอันนี้ถูกมาก
ใส่ได้2ซิมด้วยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับทั้งหมดก็คือเป็น
ค่ะ
ASUS ZenPad Series ที่เอามาขายในเมืองไทยตอนนี้แล้วก็มีวางขายแล้ว
ค่ะ
ใครสนใจแท็บเล็ต Android คุ้มค่าแล้วก็สวยงามมีลูกเล่นต่างๆมากมายให้ใช้อย่างนี้นะครับก็ไปหาซื้อกันได้ ASUS ZenPad ครับผม
ขอบอกว่าสวยจริงๆคือตอนนี้ถือแล้วรู้สึกว่ามันเป็นของเราอะมันสวยมากค่ะ
ติดใจละ นี่คือ DigiLife Gadget นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้ามาพบกับช่วง AppFocus ครับ กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับช่วงนี้คุณผู้ชมที่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตที่มีอยู่นะครับหยิบมารออยู่ที่หน้าจอเลยเดี๋ยวเราแนะนำแอปและกดดาวน์โหลดไปพร้อมกันนี่คือช่วง App Focus
แอปโฟกัส
สนับสนุนโดยฟิล์มและกระจกนิรภัยถนอมสายตาโฟกัส AppFocus นะครับวันนี้เนี่ยแอปแรกเนี่ยก็มาจากค่ายผู้ผลิตแอปยักษ์ใหญ่ที่เรียกว่าคนไทยใช้กันแทบจะทุกคนนั่นก็คือ
ค่ะ
LINE นั่นเองนะครับเขาออกแอปใหม่แต่ว่ายังมีคนพูดถึงค่อนข้างน้อย
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีใครใช้กัน
นั่นน่ะสิ
ตัวนี้นะครับมีชื่อแอปว่า LINE Here นะครับก็ชื่ออาจจะเหมือนกับเป็น
ค่ะ
LINE I Here อะไรนี่
LINE Here คือ LINE ที่นี่
LINE อยู่ที่นี่นะครับ LINE Here เนี่ยไม่ใช่เป็นแอปแชทเหมือนกับแอป
อยู่ที่นี่
LINE แต่ว่าทำงานร่วมกับ Contact ที่อยู่ในแอป LINE ของเราเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเราที่อยู่ในแอป LINE เนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้ร่วมกันกับแอป LINE Here ได้
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ใช้แชทและใช้ทำอะไรตัวนี้ใช้แชร์ location
อา
น่ากลัวมาก
น่ากลัวสำหรับคุณผู้ชายมากๆนะคะ
จะรู้นะครับว่าเพื่อนของเราเนี่ยตอนนี้ตำแหน่งที่ตั้งของเขาอยู่ตรงไหนแบบเรียลไทม์เลยแต่ว่าไม่ได้ใช้ในการสืบกันหรอกฮะแต่ว่าใช้กับเวลานัดกันเป็นกลุ่ม
อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้แชร์กันแบบตลอดไปคือมันจะมีช่วงเวลาในการแล้วก็เราสามารถที่จะเปิดปิดได้ว่าช่วงนี้เราต้องการที่จะแชร์
ช่วงระยะเวลา
location ให้เพื่อนกลุ่มนี้หรือเปล่า
ค่ะ
ก็เป็นคนละกลุ่มกันกับในแอป LINE ที่เราใช้กันทุกวันนี้นะฮะถ้าเกิดต้องการที่จะแชร์ location ให้ใครเนี่ยก็ต้องมาสร้างกลุ่มใหม่ในแอป LINE Here ดึงเขาเข้ามาทุกคนจะต้องยินยอมที่จะแชร์ location ให้ทุกคนในกลุ่มนั้นก่อนปุ๊บก็จะขึ้นมาเลยว่าแต่ละคนเนี่ยพลอตอยู่บนแผนที่เลยว่าอยู่ตรงไหนกันแล้วถ้าสมมติว่ามีการนัดกันไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนกันอะไรเงี้ยครับก็ ลากกันเข้ามาอยู่ในกลุ่มเนี้ยแล้วเราก็เห็นแล้วว่าเพื่อนคนไหนอยู่ตรงไหนใกล้ถึงแค่ไหนแล้วแวะรับใครได้บ้างอะไรอย่างนี้
อืม คือมันสะดวกกว่าเรามานั่งส่งแบบส่งไปแบบ Google Maps ไปทีละคนคนคนน่ะ
แล้วพอเราส่ง location ไปอะ location นั้นมันอยู่กับที่ไงฮะแต่ถ้าเกิด
ค่ะ
LINE Here เนี่ยเราส่งไปปุ๊บเนี่ยเห็นชัดๆเลยว่าเรากำลังเดินทางคือตำแหน่งมันจะเปลี่ยนตามตำแหน่งปัจจุบันของเราจริงๆ
อืม
ตัวนี้ถ้าเกิดใครที่คิดว่ามีประโยชน์ในการใช้งานก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้ฟรีนะครับชื่อว่าแอป LINE Here นี่
อืมได้เลยนะคะมาถึงอีกแอปหนึ่งนะคะอันนี้อิงว่าน่าจะถูกใจสาวๆแน่นอนนะคะจริงๆก็ไม่ใช่แค่สาวๆแหละคุณผู้ชายก็เข้าแอปนี้ได้นะคะกับแอปที่มีชื่อว่า
อ่า
Shoppee นะคะซึ่งแอปนี้คือต้องบอกก่อนว่าคือจุดเด่นของมันเนี่ยคือมันมีของให้เราซื้อเยอะมากแล้วก็ไม่ใช่แค่ซื้อของเท่านั้นนะคะคือใครก็ตามเนี่ยสามารถเป็นผู้ขายของได้เองด้วย
อ๋อนอกจากซื้อแล้วคืออยากจะโพสต์ขายอะไรก็ไปโพสต์ขายในนี้ได้ด้วย
ใช่แล้วนะคะแล้วก็มันสะดวกสบายมากๆแล้วก็คือข้างของข้างในเนี่ยคือมีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นผู้หญิงนะคะเสื้อผ้าผู้ชายก็มีหรือว่าจะเป็นแบบว่าพวก gadget เครื่องประดับรองเท้ากระเป๋านาฬิกาแว่นตาสินค้าเด็กคือทุกอย่างครบทุกอย่างจริงๆแล้วก็คือราคาเริ่มต้นเนี่ยคือถูกมากๆเลย
ก็แล้วแต่ว่าคนขายจะตั้งเท่าไหร่นั่นแหละ
ใช่
อาจจะมีทั้งของใหม่ของมือสองปะปนกัน
มีแบบ หลักหน่วยยังมีเลยอะแล้วคือแค่เรากดเข้าไปสมัครผ่านทาง
อ่า
Facebook นะคะ
ครับ
เราจะได้รับคูปองส่วนลด100บาททันที
น้องซื้ออะไรก็ได้ลดได้ 100
ถูกต้องคือได้ฟรีเลยนะคะก็คืออยากให้ลองเข้าไปดูแล้วก็คือมันใช้งานง่ายมากๆคือมันจะมีรูปขึ้นมาให้ชัดเจนนะคะรวมถึงเราชอบร้านไหนเนี่ยเรากด follow กดติดตามได้ด้วยแล้วก็ถ้าอยากหาสินค้าประเภทไหนคือเขามีแยกหมวดหมู่อย่างชัดเจนเลยนะคะหรือว่าจะเจาะจงก็ได้ก็กดค้นหาสินค้าข้างบนแล้วก็พิมพ์เข้าไปว่าเราอยากได้อะไร
อืม เดี๋ยวนี้มันมีช่องทางให้เราเสียเงินได้ง่ายขึ้นจริงๆ
เสียเงินได้ง่ายมากจริงๆนะคะแล้วก็สามารถติดต่อพูดคุยกับเจ้าของร้านได้โดยตรงเลยนะคะแต่ว่าที่เด็ดก็คือโปรโมชั่นเยอะมาก
อืม
ทุกร้านนี่มีส่วนลดแทบทั้งหมดเลย
ก็โปรโมชั่นเยอะตั้งแต่ยังไม่ทันได้ใช้เลยนะแค่สมัครก็ได้ส่วนลดละ100 บาทนะฮะ
จริงๆค่ะคือจะบอกว่าคุ้มมากคือทุกร้านนะคะมีส่วนลดหมดเลยนะคะแล้วตอนนี้ก็ดาวน์โหลดฟรีด้วยนะคะที่แอป Shoppee ค่ะ
นี่คือ AppFocus และนี่คือรายการ DigiLife ของวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียครับทาง Twitter @digilifetv และ Facebook Fanpage นะครับ facebook.com/digilifetv ครับ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามรายการย้อนหลังได้นะคะที่ YouTube Channel DigiLife TV ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายได้ใหม่ครับทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงช่อง Nation TV สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ